สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ก็จะพา เอฟ ซี นะครับ มาดู เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับ อ่านไม่ออกนะ ก็ลูกค้าบอกว่ามันไม่ร้อนนะครับ ครับ พอแกะออกมานะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แผงวงจรด้านในนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เลย นะครับ จุดตำแหน่งต่างๆ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะ เริ่มแรกก็คือจะมีตัวนี้เป็นจุด จุดน้ำเข้านะครับนะจุดน้ำเข้า ตัวนี้ก็จะเป็น น้ำออกนะครับจุดตรงจุดนี้ คือน้ำออกนะครับ ตัวนี้น้ำเข้านะครับ ตัวนี้ก็เป็น วอลลุ่มปรับความร้อนนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับหม้อต้มนะครับหม้อต้มมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นทองแดงลวดๆแบบนี้เลยนะครับนะ เป็นทองแดงรุ่นเก่านะครับ เป็นเอ่อ เครื่องทำน้ำอุ่นรุ่นเก่านะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าจะเป็นถ้าเป็นปัจจุบันนะครับ มันก็จะเป็นเหมือน เอ่อลูกตุ้มนะครับ แบบกลมๆขนาดใหญ่เหมือน ขวดพลาสติกนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นรุ่นรุ่นใหม่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือหม้อต้มรุ่นเก่านะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะ เป็นท่อแบบนี้เลย ท่อความร้อนเลยนะครับนะ ตัวนี้ก็จะเป็นจุดตำแหน่งจุดไฟเข้านะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น thermo นะครับ thermo จุดนี้แล้วก็ตัวนี้จะแผงวงจรควบคุมไฟนะครับ เป็นควบคุมไฟทุกหมด ก็จะมีไฟไปเลี้ยง ด้านหน้านะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยงด้านหน้าอยู่ด้านในเห็นไหมครับอ่า ตรงกดนี้กด reset กดอะไรไม่รู้นะนี่นะ กด power นี่ครับก็ประมาณนี้ เวลาไฟมันเข้ามันก็มันก็จะติดตรงนี้นะครับอ่า ตัวนี้เป็นแผงควบคุมไฟนะครับ ตัวนี้เป็นแตกนะครับ เห็นไหมครับเหมือนในอวดนะคล้ายๆกัน นะครับมันก็จะมีไฟเข้า ตรงจุดนี้ก็จะมี L สายกาวสาย N นะครับ ก็ต่อให้มันตรงให้มันถูกนะครับ แล้วก็เข้านะ ตัวนี้ลูกค้าบอกว่านะครับ ไม่ร้อนนะครับนะไม่ร้อนเลยนะครับ ไฟไม่เข้าไฟเข้าอยู่แต่ไม่ร้อนนะครับ ก็จะมี volume ปรับดูตัวนี้ volume มัน มันเหมือนไม่มีอะไรนะครับนะเห็นไหมครับ มันหมุนมันหมุนไปรอบทิศเลยเห็นไหมครับ ปกติมันจะดังแก๊กนะครับนะ มันจะดังแก๊ก อ่าตัวนี้มันดังแก๊กเห็นไหมครับ ตัวนี้ มันดังแก๊ก เห็นไหม ได้ยินเสียงไหมครับอ่ามันดังแก๊ก ตัวนี้มันไม่ดังแก๊กนะครับมันหมุนรอบตัวมันเลยนะครับเห็นไหมนะมันก็เลยปรับ ความร้อนไม่ได้นะครับนะเห็นไหม หมุนไปอะไรมันก็ไม่ดังแก๊กเห็นไหมครับมันก็เลยปรับความร้อนไม่ได้น่าจะเกิดตัวนี้นะครับมีปัญหา นะครับ มันจะเกิดปัญหาตัวนี้นะครับตามมาครับ ถ้าไม่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ โทโมตัวนี้มันชอบดีดนะครับ เวลามันร้อนเกินนะครับ มันก็จะดีดกลับนะครับ โอเคนะครับนี่นะครับ เวลามันร้อนเกินครับตัวนี้เทอร์โมมันก็จะดีดนะครับ นะ ตัวนี้มันน่าจะใช้ได้อยู่นะครับ นะแล้วก็จะ ก็มิเตอร์วัดดูนะครับ วัดดูนะ ว่ามันขาดหรือเปล่านะนี่นะ แต่ดูนะครับ อ่าเห็นไหมไม่ขาดนะครับนะ อาจจะเกิดปัญหาที่ volume นั่นเองนะครับ นะ volume นั่นเอง เพราะไฟมันติดอยู่นะครับแต่มันปรับความร้อนไม่ได้นะครับ มันจะเกิดปัญหาที่ volume นะครับนะ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยน volume ดูนะครับนะ volume ดูเพราะว่ามัน มันหมุนไม่ได้ครับมันหมุนอย่างเดียวนะครับเห็นไหมครับมันไม่ดังแก๊กนะครับ นะ เดี๋ยวจะทำการซ่อมดูก่อนนะครับเดี๋ยวจะมารายงานให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ จบก่อนนะครับ